สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมีดโพเกตพรีเมียมมานำเสนอนะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับขายดีหมดอย่างไวเลยนะครับวันนี้ของเข้ามาแล้วนะครับผมสิบเล่ม สินค้ามาพร้อมกล่องบุโฟมเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับกล่องเกรดพรีเมียมนะครับผม ความยาวรวมตอนใส่ปลอกนะครับเล่มนี้ยาวรวม สิบจุดห้า นิ้วนะครับผม ปลอกและด้ามทำจากไม้มะเกลือนะครับคอและสันท้าย ทองเหลืองแท้นะครับผมนี่ สวยแน่นอนนะครับ นี่ไม้มะเกลือแท้มีลวดลายนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับผม สวยมากนะครับเล่มนี้ ปอกปอกแน่นหนานะไม่มีหลุดแน่นอนนะครับสักนิดก็ไม่มีนะครับลองมาอย่างดีลองโฟมด้านในนะครับผม เขย่าไม่มีหลุดไม่มีขยับแน่นอนนะครับ ดึงยังยากเลยนะครับผม นี่ เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับปัดเงากระจกนะครับเล่มนี้ เผื่อพี่พี่พี่ท่านไหนยังไม่ได้นะครับต้องจัดนะครับเล่มนี้สวยแน่นอนนะครับ เงาวิ้งวิ้ง ตอนอยู่นอกปอกยาวรวม สิบนิ้วนะครับผมอยู่ในปอกสิบนิ้วครึ่งเฉพาะปอกยาวรวมหกนิ้วครึ่งนะครับ นี่เล่มนี้ยาวสิบนิ้วนะครับใบมีดยาว ห้าจุดแปด นิ้วนะครับความกว้างใบมีด ศูนย์จุดเก้า นิ้วนะครับ เหล็ก D2 นะครับค่าความแข็งสูงปัดเงากระจกนะครับปลายแหลมกึ่งตัด Tanto นะครับผม ปาดฮาโลซ้ายขวาเลเซอร์ตาแบนแล้วก็ชื่อเลเซอร์ชื่อเหล็กนะครับ สันหนาห้ามิลเลยนะครับผม นี่ ปัดเงากระจกนะครับ นี่เห็นปากกาไหมครับผม เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผม เงาตาแตก ใบมีดยาว ห้าจุดแปด นิ้วนะครับด้ามจับยาว สี่จุดสอง นิ้วคอและสันท้ายเป็นทองเหลืองแท้นะครับผมสันหนาห้ามิล แข็งแรงแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักพร้อมปอกให้ดูนะครับ น้ำหนัก เบานะครับสองร้อยยี่สิบเก้ากรัมเท่านั้นนะครับพกพาง่ายนะครับผม คมกริบแน่นอนเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับ คมหวานเจี๊ยบนะครับผม ใช้ตรงปลาย Tanto ฟันนะครับผมนี่ ราคาเบาๆนะครับสินค้าพร้อมกล่องพร้อมปอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับสวยจัด <coughs> คมกริบแน่นอนนะครับผมรับประกันให้ทุกเล่ม ใช้ปลายฟันนะมันจะฟันยากนะครับผม แต่คมแน่นอนนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมเหล็ก D2 นะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับรับประกันนะครับเก็บยาวๆนะครับผมใช้งานยาวๆ นี่ใบมีดปัดเงากระจกนะครับเงาวิ้งวิ้งเงาตาแตกครับแต่จะเป็นรอยนิ้วมือง่ายนะครับถ้าถ้ามือไปจับ ผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับ ทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าโทรแล้วไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับบางทีผมต้องทำงานประจำด้วยนะครับผม ขายเป็นอาชีพเสริมมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันนะครับมีดสวยๆนะครับ คมกริบๆนี่ ปอกแน่นหนาแข็งแรงไม่มีหลุดแน่นอนนะครับผม สวยๆเลยนะครับรับประกันให้ทุกเล่มนะครับ แมนมีดเดินป่านะครับชื่อนี้ไม่มีเสียแน่นอนนะครับรับประกันของใหม่คมกริบสวยตรงปก ให้ทุกเล่มนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะผมมีมีดหลายแบบนะครับ มีดพับมีดพกมีดเดินป่านะครับมีดช่างไทยดาบ ลงคลิปไว้คลิปนี้เป็นคลิปที่สามร้อย อี พี ที่สามร้อยสามสิบแล้วนะประมาณสามร้อยยี่สิบกว่าๆแล้วนะครับผม ไปเลือกดูย้อนหลังแล้วก็ทักมาสอบถามแจ้งชื่อ อี พี หรือว่าลักษณะมีดมาสอบถามได้เลยนะครับว่า ว่าสนใจเล่มนี้เล่มนี้นะครับผม จะมีชื่อ อี พี อยู่หน้าคลิปทุกเล่มนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับถ้าโทรมาก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับแจ้งแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับผม ส่งของทุกวันนะครับรอของประมาณสองวันไม่เกินสามวันนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันให้ทุกเล่ม หกร้อยห้าสิบบาทรวมจัดส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ปอกนี่แน่นหนาจริงๆเลยนะครับผม เงาวิงวิงนะครับ งานแบรนด์นะครับแบรนด์นกนะครับรับประกันของแท้นะครับเป็นมีดนำเข้านะครับสวยแน่นอน นี่ทรงด้ามจับทรงกลมนะครับทองเหลืองแท้นี่เห็น ปัดเงากระจกนะครับผม สวยแน่นอนนะครับเห็นรูปในหลวงด้วยนะครับเห็นไหมปัดเงากระจกเห็นรูป รูปที่มีทุกบ้านนะครับผมสวยแน่นอนขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ